ที่ต้องลาเธอกลับ
คลาสสิกมากเลยนะคะเพลงนี้
ถึงเวลาต้องลาไปก่อน
โอ้โฮ หลายเพลงเลยอะ
อย่ามัวอะไรอาวรณ์อยู่อีกเล
มีเพลงอะไรบ้างคะน่ารักกินหมด <chuckles> อ๋อ ๆ หมดแล้วไม่มีคอมเมนต์ใหม่ ไม่เป็น อ อะไรของปราโมทย์ อุ๊ย น่าจะเพราะนะของปราโมทย์ แกน cover ไปแล้วเพลงหนึ่งคือเพลงคืนที่ดาวเต็มฟ้า แต่ว่าไม่เป็นอะไรแกน่าจะเคยฟังไหม ไหน ไม่เป็นอะไร เอ๊ย เพลงนี้แกนเคยฟัง เพราะ ๆ ๆ เดี๋ยวแกนต้อง ไปแกะแล้วแหละ แบบแคปไว้แล้วก็ไป ไปแกะ กับเหตุการณ์ที่เป็นอย่างนี้ ร้องแบบปราโมทย์นะ ก็ต้องมีสักคนที่ต้องลาไป ใครคนนั้นคืนคือฉันเองใช่ไหม รู้ตัวดี ควรทำอย่างไร คำขอโทษไว้ ใช่ เพลงนี้เพราะ เพราะ เพราะ เดี๋ยวแกน cover ให้ฟัง ถ้าทุกคนอยากฟังนะ แต่ถ้า ถ้าแกไม่ cover ก็แสดงว่าไม่ได้ฟังนะคะ ไหนเอ่ย เพลงคู่ครอง คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด คำเชยๆ เดี๋ยวกันจะร้องให้ฟังเพลงละเจ็ด เจ็ดคำนะคะ อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชย อย่าใช้ทำเป็นไม่เคยสนใจ จริงๆเขาไม่ได้ขอตรงนี้ใช่ไหมคะ แบบขอให้กันเปิดใช่ไหม <chuckles> เอาเป็นว่าทุกคนไปติดตามกันด้วยนะ อู้ ตอนนี้ playlist นะคะ มีใครยังฟังอยู่ไหมคะ playlist playlist ของแกงก็ หนึ่งล้านวิวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็เปิดยาวๆ ไม่ว่าจะเปิดอยู่บนรถหรือว่าฟังเพลงเนี่ย บางทีก็มีทั้งเพื่อนพี่แคปมาให้ดูนะคะ บอกว่าเนี่ยฟังเพลงเราอยู่อย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ อ่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ ขอ ขอคำสุดท้ายเลยจริงๆนะคะ ขอคำเท่านี้เลยได้ไหมอะ ทุกคนว่ามันจะเข้าปากแกนได้ไหมคะ เนี่ยก็คือ สิบห้า คนสุดท้ายที่จะได้ดูแกนกิน เอ่อ ชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนคำใหญ่ที่สุดนะคะ ปกติจะไม่ได้เห็นแกนกินคำใหญ่นะ เพราะว่าทุกคนออกก่อนแล้วไง ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะ ถ้างั้นแกนขออนุญาต ขออนุญาตเปิด เปิดคำเชยให้ฟังสักท่อนหนึ่งแล้วกัน และแกนก็จะกินชิฟฟ่อนคำสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซะเมื่อไหร่ ใน ในปากแกนนี่แหละ เออ ที่แกนจะกินนะคะ อ่ะ ดูพร้อมๆกันนะคะ แล้วเราก็จะไปพร้อมๆกันนะคะ กับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันใหม่นะคะ บ๊ายบาย หมดแล้วค่ะ อุ๊ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลุดหมดแล้วจะได้กินไหมเนี่ย เอ้า <chuckles> เอาทุกคนมันหลุดหมดแล้วอะ
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉยอย่าใช้ทำเป็นไม่เคยสนใจ
อืม อื้อฮือ
อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้
หมดแล้ว
คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา เป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย
ไปแล้วนะคะทุกคน
มีบางคนที่เหมาะสม
เดี๋ยวไปฟังเต็มๆเพลงได้ที่ช่อง Organ Like Studio นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ
บางอารมณ์อยากจะใช้ วันนี้มีอะไรจะบอก
ปิดตรงไหน ปิดตรงไหน
ก็คิ
เอ้า
ดอยู่นา
ปิด ปิดไม่เป็นอะ
น จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า
อื ม ปิดไม่เป็นอะ
ไม่เหมือนแบบของเรา
<chuckles> ปิดไลฟ์ยังไงคะ
แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้
เอ๊ย กันปิดไม่เป็นน่ะ เอ้า พูดจริงๆนะคะทุกคน ปิดยังไงวะ
นานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน
ฮะ <chuckles>
แต่รู้
ยกเลิกหรือเปล่า
ว่ามันอยู่ในหัวใจ
อ้าวไม่มีว่ะ ยกเลิกเอา หยุดไลฟ์ยังไงอะ
มันยังคง